อายุที่เพิ่มมากขึ้นมักมาพร้อมกับความเสี่ยงของร่างกายที่ทำให้ผู้สูงอายุง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลื่นล้ม ซึ่งอาจนำไปสู่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ การปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุจึงเป็นเรื่องสำคัญและหนึ่งในวิธีที่ง่ายแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมนั่นก็คือการเลือกใช้กระเบื้องยาง SPC เพื่อปูพื้นนั่นเอง ทำไมกระเบื้องยาง SPC จึงเหมาะกับผู้สูงวัยล่ะ ข้อแรกนะครับคือลดความเสี่ยงจากการลื่นล้ม กระเบื้องยาง SPC มีพื้นผิวที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบายเท้ายืดหยุ่น และมีคุณสมบัติกันลื่น ลดโอกาสการลื่นล้มได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้พื้นผิวจะเปียกน้ำนั่นเอง 2. ลดการกระแทก ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุลื่นล้ม พื้นผิวที่นุ่มยืดหยุ่นของกระเบื้องยาง SPC นั้นจะช่วยลดแรงกระแทก ลดความรุนแรงการเกิดอาการบาดเจ็บนั่นเอง อย่างที่ 3 คือทำความสะอาดง่าย เนื่องจากมีพื้นผิวที่เรียบไร้ร่องยาแนว เช็ดทำความสะอาดง่าย ลดการสะสมของฝุ่น แบคทีเรีย และเชื้อโรค ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้สูงอายุครับ อย่างที่ 4 คือ ติดตั้งง่ายรวดเร็ว สามารถปูทับพื้นเดิมได้เลย ช่วยประหยัดเวลาและลดฝุ่นจากการรื้อถอน ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของผู้สูงอายุนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือดีไซน์สวยงามหลากหลาย มีลวดลายและสีสันให้เลือกมากมาย ช่วยสร้างบรรยากาศให้บ้านของคุณน่าอยู่ ส่งผลที่ดีต่อสุขภาพจิตของผู้สูงอายุอีกด้วย นอกจากนี้นะครับการเลือกใช้กระเบื้องยาง SPC แล้วก็ควรคำนึงสิ่งเหล่านี้นะครับ อย่างแรกคือติดตั้งราวจับในบริเวณที่มีผู้สูงอายุที่ใช้งานบ่อยนะครับ เช่นห้องน้ำบันได เพื่อช่วยพยุงตัวป้องกันการลื่นล้มนั่นเองครับ อย่างที่ 2 คือจัดบ้านให้เป็นระเบียบ เก็บสิ่งของให้เรียบร้อย ไม่วางเกะกะขวางทางเดิน อย่างที่ 3 คือแสงสว่างให้เพียงพอ ติดตั้งแสงสว่างให้ทั่วถึงโดยเฉพาะบริเวณทางเดินบันไดเพื่อให้ท่านผู้สูงอายุนะครับมองเห็นได้ชัดเจน และอย่างสุดท้ายนะครับคือพื้นต่างระดับนั่นเอง ก็ควรหลีกเลี่ยงพื้นต่างระดับหรือทำสัญลักษณ์ให้เห็นเด่นชัดนะครับเพื่อป้องกันการสะดุดล้มนั่นเอง การดูแลเอาใจใส่และปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่ลูกหลานควรใส่ใจนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตภายในบ้านได้อย่างมีความสุขปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกระเบื้องยาง SPC นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้สูงวัยนั่นเองและหากลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจกระเบื้องยาง SPC แล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ตาม description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ